สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มจี่หอยจะมาท่องบทอาขยานเรื่อง สามัคคีเภทคำฉันท์โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาว Kodchamon ตการจันทร์
ดิฉันนางสาวนภัสสร ศรีปี ดิฉันนางสาวภัคมล มั่นคง
ดิฉันนางสาวกุลสตรี มีศรี ดิฉันนางสาวฟ้ารุ่ง จันเติบ
และดิฉันนางสาวเบญพิลาบัณฑิต รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ถึงมันระยาดยึด สุประพฤติ สงวนพัน หรือริษยาอัน อุปเฉทไมตรี ดังนั้นณหมู่ใด ที่บ่ไร สมัครมี พร้อมเพรียงมิพัดลี ระวิวาทละเวรกัน หวังเถิงมิต้องสง สยคงประสบพัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตกอบทวิการ ใครเล่า จะสามารถมานะอาจละรานหาร หักล้างบ่แหลกลาน ก็เพราะพร้อมเพราะเพรียงกัน อวยกล่าวอะไรฝูง นารสูงประเสริฐครัน หรือสัพพสัตว์อัน เฉพาะมี ชีวีครอง แม้มา เหล่าใน พิไมตรี สละลีณหมู่ตน กิจใด จะควายพ้น บ่มิพร้อมมิเพรียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขธรรมเจริญอัน มวลมาอุบัติบัน รู้ชะไหนบ่ได้มี ปวงทุกข์พิบัติสัน พระพ ยันตรายกลี แม้ปราชญ์นิยมปรี ติประสงค์ก็คงทรง ควรชนประชุมเช่น คณะเป็นสมาคม สามัคคีปารมณ์ ทนิพัฒน์ทรำพึง ไปมีก็ให้มี ที่ว่ามีก็คำนึง เนื่องเพื่อพิโยจึง จะประสบสุขาลัย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ